สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ยังอยู่กับช่อง ROE ปั่นสล็อตนะคะที่รักค่ะวันนี้นะคะเอาอีกก็ยังอยู่กับค่าย PG เจ้าเดิมนะคะทุกคนเพิ่มเติมก็คือเกม Way of Qilin นะคะวิถีแห่งกิเลนนะคะทุกคนเขาเคลมว่าเงินรางวัลที่มีไวส์กำลังมาและมีการหมุนฟรีพร้อมตัวคูณแบบเพิ่มสูงขึ้นจะเป็นยังไงนั้นนะคะก็มาดูกันนะว่าวันนี้จะปังหรือจะพังนะคะก่อนอื่นเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนาะแล้วก็ใครที่กดแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับวันนี้ Way of Qilin วิถีแห่งกิเลนจะเป็นยังไงวันนี้พกทุนมาแบบเอาใจสายทุนน้อยอีกแล้วนะคะ168 บาท ปาเบ็ด3 บาทตามด้วย auto 10 รอบจะเป็นยังไงมาดูกันนะคะสำหรับใครนะคะ ที่ ยังไม่กดไลค์กดแชร์ให้กันก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะอ้าวไว้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนค่ะ สำหรับใครนะคะที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะคะน้องๆหนูๆทุกคนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคนค่ะคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะมาดู scatter จะมาหรือเปล่านะคะรอบนี้ ไม่มานะไม่เป็นไรค่ะได้เงินรางวัลก้อนโตบวกมาอยู่นะคะทุกคนค่ะ78 บาทกับ bet 3 บาทนี่ก็ถือว่าเยอะนะคะทุกคนค่ะพกทุนมันน้อยก็ค่อยๆไปใช้สอยอย่างประหยัดเนาะ มาดูกันนะคะว่ารอบนี้ scatter จะมาไหม ก็ลุ้นๆกันไปยาวๆนะคะแต่ก็ภาวนาให้มันมาอยู่นะทุกคน ถ้าเสียงเบาทุกคนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะอาอุยไม่แน่ใจว่าไมค์อาอุยเป็นอะไรแต่ว่าไวส์มาอีกแล้วนะทุกคนโอ้โหลุ้นทั้งไวส์ทั้ง scatter เลยรอบนี้นะคะสำหรับเกมนี้นะคะก็เป็นเกมค่าย PG เจ้าเดิมนะคะถือว่าค่อนข้างมาแรงเลยนะช่วงนี้ถือว่ามีการเล่นแบบติดอันดับ top ๆอยู่นะคะทุกคนค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยก็สามารถลองเล่นได้นะคะสำหรับเกม Way of Qilin เนาะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ เงินรางวัลก้อนโตบวกมาที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ยอดรวมทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่มันจะได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห กับทุนน้อยวันนี้168 บาท ตอนนี้เป็นเงินรางวัล super mega แล้วนะคะทุกคนค่ะกับ bet 3 บาทเองนะ โอ้โห ยังไม่หยุดอีกโอ้โห เมื่อไหร่จะหยุดเนี่ย บวกมา super mega 318 บาทมาดูกันต่อยาวๆเลยนะคะว่า จะเป็นยังไงกันต่อเนาะ โอ้โห ทุกคนต้องขออภัยในการไอด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเสียงเลยจริงๆ รอบนี้ไวส์ก็มาอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่อยๆบวกมานะ ค่อยๆบวกมาน้อยแต่มานะ เงินรางวัลก้อนโตบวกมาอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ รอบนี้นะแตกมา 501 บาท เป็นรางวัล super mega นะที่รักจ๋า โอ้โห สุดยอดจริงเลยนะกับ Way of Qilin นะคะ วิถีแห่งกิเลนนั่นเอง กิเลนจะเป็นกิเลนไฟหรือว่า จะเป็นกิเลนเผาวันนี้ มาดูกันนะคะ มาดูกันนะที่รักจ๋ารอบนี้นะคะ ได้เงินรางวัล mega บวกมา 148 บาท 50 สตางค์ก็ยังได้อยู่นะทุกคนวันนี้ไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เปิดรับแจ้งเตือนอย่าลืมกดเลยนะทุกคนค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ รางวัลเครดิตฟรีนะตอนนี้ปรับ bet เป็น 10 บาทเรียบร้อย ปรับ auto 10 รอบนะคะ มาดูกันก่อนนะว่าจะเป็นยังไง รอบนี้นะคะ ใช้ trick ปรับ bet ขึ้นลงนะคะ รอบนี้จะปรับขึ้นอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ากำไรมันค่อยๆมาไงวายมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ มันเต็มคาราเบลจริงๆเลยนะ ตอนนี้นะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตบวกมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ตัวเลขสวยจริงๆทุกคนลุ้น บางคนอาจจะดูออกแล้วแหละ <laughs> บวกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเงินรางวัลก้อนโตแน่นอน คาดว่าก้อนนี้น่าจะเป็นรางวัล super mega แน่นอนมันเป็น super mega แน่นอนทุกคนค่ะ บวกมาทั้งหมดนะ บวกมาทั้งหมดเดากันสิทุกคนว่าได้เท่าไหร่ โอ้โห มันจะหวานเจี๊ยบป่ะเธอ บางคนแบบเล่นบ่อยๆอาจจะรู้บวกมา 1,010 บาทนั่นเอง เลิศอยู่นะ bet 10 บาท รอบนี้เราจะเปลี่ยน bet นะทุกคน หมด auto รอบนี้เราจะเปลี่ยน bet นะคะ จะปรับ bet ให้มันแบบ สูงขึ้นนะคะ เป็น bet 50 บาทนะคะ เปิด auto 10 รอบเนาะ มาดูกันนะว่า จะร่วงหรือว่าจะรุ่ง โอ้โห บอกเลยนะว่า เต็มคาราเบลแน่นอนทุกคนวันนี้ เพราะว่าทุนแค่ 168 บาท แต่ว่ามาไกลจนถึงขนาดนี้แล้วนะคะทุกคนค่ะ บวกมาอยู่ที่ 3,199 บาท และตอนนี้ไวส์ก็แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สุดยอดจริงสำหรับใครนะคะ ที่สนใจอยากจะลองเล่นนะคะเอาจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะเป็นช่องทางการเข้าเล่นเนาะแล้วตอนนี้นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แตกเป็นรางวัลใหญ่ super mega แน่นอนรอบนี้ บวกมาทั้งหมดนะคะ โอ้โห จะไปสู่ที่ไหร่มาลุ้นกันค่ะ รอบนี้กับเงินรางวัล super mega นะ บางคนอาจจะเห็นแล้วนะคะ ตอนนี้นะบวกมาทั้งหมด 5,762 บาท ตอนนี้นะคะ จากการพกทุนมา 168 บาท ตอนนี้นะคะ ทุนสุทธิอยู่ที่ 8,282 บาท โอ้โห ตอนนี้นะ บวกมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ กับการเปิดเทอร์โบนะทุกคน และ Wise ก็มาแตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 9,600 บาท โอ้โห มันจะไปอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย กับทุนแค่100กว่าบาทเนี่ย รอบนี้นะคะ เป็นเงินรางวัล super mega แตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โอ้โห เรียกได้ว่าวิถีแห่งกิเลนเนี่ยค่อนข้างมาแรงในช่วงนี้ ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นสล็อตนะคะ แนะนำเกมนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเกมที่เอาอีกก็ชื่นชอบอยู่นะ แบบส่วนตัวที่แบบไม่ค่อยได้ลงคลิปบ้าง ก็เล่นเกมนี้นะคะ บวกมา 10,045 บาทด้วยกัน โอ้โห สุดยอดจริง อ่ะ หมดรอบนี้แล้วเราจะปรับ bet ขึ้นอีกสักเล็กน้อยนะคะทุกคน ต้องปรับขึ้นแล้วแหละ แต่ดูแล้วแบบทำไมมันแตกรัวๆเลยอะ แตกแบบรัวๆเลย แล้วก็แตกมาอีก 8,100 บาทนะ โอ้โห โคตรสุดเลยทุกคนค่ะ จะหนักจะเต็มกันเลยทีเดียวนะวันนี้ ค่อนข้างมาแรงมากๆเลยนะคะสำหรับ Way of Qilin นะ เงินรางวัล super mega บวกมา 8,205 บาทนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ปรับ bet ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เป็น bet 100 บาท แล้วก็ auto 10 รอบนะทุกคน Vice มาแล้วนะคะทุกคน Vice มาอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้คือ Vice มารัวๆบอกเลยว่า combo มาแบบจะหนักจะเต็มกันเลยทีเดียว scatter ยังไม่มาเท่าไหร่ก็มาลุ้นกันนะ แต่ก็คาดหวังนะทุกคน ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้นะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตบวกมาทั้งหมด 2,295 บาท สุดจัดไหม สุดจัดไหมเธอหวานเจี๊ยบไหมวันเนี้ย มันสุดยอดนะ Vice มาแล้วนะ โอ้โห แตกทั้งแผงบอกเลย สวยจัดอะรอบเมื่อกี้อย่างสวยเลยที่รักจ๋ารอบนี้นะคะ ได้เป็นเงินรางวัล super mega มาอีกแล้วนะคะทุกคน super mega มาอีกแล้วนะคะ รอบนี้นะ เงินรางวัล super mega บวกมานะคะ โอ้โห ทุกคนมันจะไปหยุดอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย จะไปอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้ 40,000 แตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ไวส์ก็มารัวๆอีกแล้วนะโอ้โห อะไรมันจะแตกดีขนาดนั้นสำหรับวิถีแห่งกิเลนนะคะทุกคน ค่าย PG เจ้าเดิมและได้เงินรางวัลนะคะก้อนโตบวกอีก 2,490 บาท สำหรับวันนี้เนี่ย คิดว่าคงจะต้อง พอเท่านี้นะคะ ถ้าหมดตัว auto แล้วก็คงจะพอเท่านี้แล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย วันนี้นะคะพกทุนมาแค่ 168 บาท แต่ได้กลับบ้านทั้งหมด 437,000 โอ้ยขออภัยค่ะ 3,762 บาท 80 สตางค์นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ หรือว่าใครสนใจอยากจะลองเล่นนะคะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าวันนี้เกม Way of Qilin แจกมากๆเลยนะคะ แตกมาเยอะมากๆสำหรับทุนแค่100 บาทนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ